กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และนี่คือช่วง Talk Show และนี่เป็น Talk Show แรกของปีใหม่ปีนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ Talk Show แรกก็ต้องตั้งใจว่าจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านผู้ชมนะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่จะหาให้กับท่านผู้ชมได้ควานหาได้มาแล้วและท่านผู้ชมควรจะรับไปแต่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านเองนะครับจริงๆแล้วคนเราทุกๆคนเนี่ยพอปีใหม่มาถึงสิ่งที่ปรารถนามากที่สุดเลยก็คือความสุขหวังว่าจะมีความสุขกันตลอดไปทั้งปีและหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือหวังว่าจะพบกับความสำเร็จในชีวิตสองสิ่งนี้เป็นของคู่กันมาโดยตลอดเราอยากได้ความสุขอยากได้ความสำเร็จแต่ความสุขนั้นเป็นอย่างไรความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรทำอย่างไรจะได้มาและอะไรคือความสุขนิรันดร์อะไรคือความสำเร็จถาวรวันนี้เราจะพูดกันเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้นิมนต์พระคุณเจ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโลท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงมาพูดคุยกับเราเรื่องสองเรื่องนี้คือความสุขและความสำเร็จ ท่านผู้ชมลองฟังดูนะครับและลองตั้งจิตดูว่าสิ่งที่จะได้ยินได้ฟังไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของท่านหรือไม่ นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพร
เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งครับที่ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาปีใหม่มาถึงทุกๆปี
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ผมก็ได้ยินเขาอวยพรกันก็ขอให้มีความสุขและผมเองก็อยากมีความสุขแล้วก็อยากจะได้ความสำเร็จของชีวิตแต่กับผมเองมานั่งนึกดูแล้วว่าจะให้คนทั่วๆไปทั้งประเทศนะมีความสุขเนี่ยผมอยากให้เขาได้รับความสุขแบบถาวร
อืม อืม
พระคุณเจ้าขอรับเพราะฉะนั้นผมจะขอถามคำถามแรกก่อนว่าเราจะทำตนยังไงให้ได้รับความสุขให้มีความสุขขอรับ
นะฮะ ในเรื่องของความสุขเนี่ย พระศาสดาได้ตรัสแบ่งไว้หลายระดับเหมือนกัน
ขอรับ
นะ สุขจริงๆเนี่ยคือสุขอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ
ขอรับ
เพราะถ้าเรายังมีความสุขที่เจือด้วยการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ปัญหาคือความทุกข์จะตามมา
ขอรับ
เมื่อสุขนั้นแตกสลายไปดับไป หรือว่า ไม่สามารถได้ตามความปรารถนาก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น
ขอรับ
พระองค์ตรัสบอกเรื่องของความสุขเป็นสองกลุ่มคือสุขที่ควรกลัว กับสุขที่ไม่ควรกลัว
ขอรับ
บอกสุขที่ควรกลัวเนี่ยคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ แต่สุขที่ไม่ควรกลัวเนี่ยคือสุขอันเกิดจากการทำสมาธิ
ขอรับ
นะ ถ้าเราได้สมาธิจะเป็นสุขที่ ประณีตกว่าละเอียดกว่า และถ้าเลิศไปกว่านั้น ปล่อยวางความยึดมั่นในสุขในสมาธิได้ ก็จะเป็น สุขที่ถาวรขึ้น
ขอรับ
นะ ดังนั้นจริงๆแล้ว ความสุขที่ ทุกคนหรือมนุษย์แสวงหากันอยู่เนี่ย ยังเป็นสุขที่ไม่ถาวรนัก
ขอรับ
นะ
เวลาที่พระคุณเจ้า พูดตรงนี้มาว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย
อ่าฮะ
ทุกคนได้ยินกันบ่อยแต่ผมเองก็ต้องขออนุญาตถามแทน
อ่าฮะ
ยึดมั่นถือมั่นในอะไรบ้างพระคุณเจ้า
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มมาจากการที่เราเข้าไปยึดถืออารมณ์ก่อน
ขอรับ
นะ ยึดถืออารมณ์แล้วเราไม่ค่อยฝึกในการละ ในการวาง อารมณ์
ขอรับ
นะ อารมณ์ทุกอย่างที่เราเข้าไปปรุงไปแต่ง ไประลึกถึงไปนึกถึงเนี่ย มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้หมด
ขอรับ
แล้วเราก็จะมีการยึดติดใน รสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะวัตถุเข้าของเราได้มาเราก็พอใจ ลาภยศสรรเสริญได้มาเราก็พอใจ ไม่พยายามที่จะมองเห็นโทษ
ขอรับ
ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกนะ ดังนั้นเราได้อะไรมาก็ตามนะปีใหม่เราได้อะไรมา แล้วเราก็ฝึกใช้ปัญญา
ขอรับ
พระศาสดาบอกว่าเราอยู่กับมันได้ นะแต่อยู่ด้วยปัญญา
ขอรับ
นะไม่ลุ่มหลงกับมันมาก มีปกติมองเห็นโทษมันด้วยนะ และมีปัญญาเครื่องสลัดออกมันด้วยนะ
ขอรับ
ถ้าเราอยู่กับโลกธรรมแบบนี้ ความทุกข์จะแทบจะหมดไปเลยนะ
ขอรับ
เมื่อความทุกข์เนี่ยหมดไปมากเท่าไหร่เนี่ย ความสุขมันจะมีมากขึ้นเท่านั้น
นี่ปีใหม่ขอรับอยากได้ความเจริญขอรับ
อยากได้ความเจริญเราก็
ขอเหตุแห่งความเจริญด้วยขอรับ
เหตุแห่งความเจริญเนี่ยพระศาสดาบอกว่า เราต้องสร้าง ศรัทธา
ขอรับ
นะศีลสุตตะจาคะปัญญา
ขอรับ
ถามว่าศรัทธาศรัทธาใคร
ขอรับ
ถ้าเราศรัทธาสเปะสปะเนี่ยเริ่มจะไม่เจริญแล้ว
อ๋อ
เพราะเราจะเริ่มได้ข้อมูลผิดไง เราจะเริ่มเอาข้อมูลผิดเนี่ยเข้ามาในชีวิต
อ๋อ
ซึ่งเราจะไปคิดว่า ข้อมูลนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่นำไปเพื่อความเจริญแต่มันไม่ใช่
ขอรับ
ดังนั้น เชื่อหรือศรัทธาใครมาก่อนอันดับแรก
ขอรับ
ก็คือต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยตรัสรู้จริง บอกสอนถูกจริง จากนั้นเนี่ยจึงเดินตามคำสอนพระองค์
ศรัทธาในพระพุทธเจ้า
ใช่
พระองค์เดียว
ใช่
ศรัทธาในคำสอนของพระองค์อันนี้สำคัญ
สำคัญมากเลย
ถ้าไม่สเปะสปะถ้าตามนี้ความเจริญจะมา
ความเจริญจะมา
ขอรับเพราะต้องการความเจริญพระคุณเจ้าต้องการความสุข
ใช่ ใช่
ศรัทธาเป็นข้อที่หนึ่ง
ใช่ ต้องรู้ก่อนนะข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ที่ไหน
ขอรับ
ของจริงอยู่ตรงไหน อย่างนี้
ข้อที่สอง
ข้อที่สองเนี่ยพระองค์ให้ทำ ศีลของเราให้ดี
ขอรับ
เมื่อศรัทธาแล้วเราก็จะรู้ว่าคำสอนนั้นนำไปสู่การ สอนว่าให้ประพฤติกายดีวาจาดี
ขอรับ
ดังนั้นกายดีวาจาดีเนี่ยพระองค์บอกพื้นฐานคือ ศีลห้า
ขอรับ
ซึ่งเป็นมาตรฐาน บ้านเมืองใด ถ้าไม่มีการฆ่าไม่มีการขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา สงบสุขแน่นอน
ขอรับ
แค่เอาข้อเดียวว่าการฆ่าไม่มีในประเทศไทยเนี่ย โอ้โหไปไหนก็ไม่ต้องกังวลว่าชีวิตเราจะสูญเสียใช่ไหมการขโมยไม่มีเลยเนี่ยโอ้มันแค่สองข้อนี้ก็มีความสุขมากแล้วนะ
ขอรับ
อันที่สามเนี่ย พระองค์ให้มีสุตตะคือมีคำสอน
ขอรับ
คำสอนของใคร คำสอนของคนที่เราศรัทธา
ขอรับ
เราต้อง ฟังมาก ศึกษามากเสพคบมากนะ เพราะเราบอกว่าเราศรัทธาเขาแล้วแต่เราไม่เคยศึกษาคำสอนเขาเลย พระเจ้าบอกนั่นไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธา
อืม
อย่างถูกต้อง
ขอรับ
ทุกคนบอกศรัทธาพระพุทธเจ้า แต่คำของพระเจ้าสักคำเคยทรงจำได้บ้างไหม
ขอรับ
เพราะการที่เราจะเอาไปใคร่ครวญพิจารณา คิดติตึกนะ มันจะต้องมาจากการทรงจำก่อน
ขอรับ
และการทรงจำพระเจ้าบอกต้องมาจากการฟังหรือการเสพคบก่อน ดังนั้นถ้าเราไม่เคยเสพคบเลยเราจะจำอะไรไม่ได้ในหัว
ขอรับ
เมื่อเราจำอะไรไม่ได้เราจะเอาอะไรไปใคร่ครวญพิจารณา นะดังนั้นนี่คือลำดับขั้นของการที่ปัญญามันจะเกิดขึ้นจากนั้นข้อที่4เนี่ย พระศาสดาให้เราเนี่ยฝึกละความตระหนี่
ขอรับ
ความตระหนี่เนี่ยเป็นมลทินภายในจิตเลย และเราจะไม่ได้ตามปรารถนาเพราะการตระหนี่ ดังนั้นพระองค์จึงให้เรามี จาคะ ด้วยการวางจิตละความตระหนี่
ขอรับ
อันเป็นมลทินภายในจิต
ขอรับ
ถ้าเราทำได้อย่างนี้เท่ากับว่ากิเลสภายในจิตในใจเราจะค่อยๆหมดไป
ขอรับ
นะ การทะเลาะเบาะแว้งมันมีเพราะความตระหนี่ก็จะหมดไป การหวงกั้นเพราะความตระหนี่ก็จะหมดไป นะ และตรงนี้สามารถทำให้เราเข้าถึงความเป็นอริยะได้ด้วยนะ
จาคะเนี่ยนะพระคุณเจ้า
จาคะตัวละความตระหนี่เนี่ย นะ
นี่มาข้อ4นี่มาถึงตรงนี้มันทำให้เห็นว่าความสุขเกิดอยากได้จริงๆนี่ไม่ได้เกิดจากการได้มาเลยนะพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
นี่มันเกิดจากการให้ออกไปนะคุณเจ้า
ใช่เหมือนความเบาอ่ะ
ขอรับ
เราอยากได้ความเบาแต่ถือของหนักตลอดเลย
อ๋อ
ไม่วางพระเจ้าบอกวาง ต้องวางเบามาเอง นะ
อันนี้ความสุขนี่จริงๆไม่ได้หามานะนี่ปล่อยออกนะพระคุณเจ้าปล่อยออกแล้วได้เป็นความสุข
อ่าฮะ ปล่อยออกใช่ ใช่
รู้จักสิ่งนี้
ใช่ใช่
รู้จักการบริจาค
ใช่ใช่
รู้จักการแบ่งปัน
ใช่
ขอรับ
นะ
4ข้อแล้วพระคุณเจ้า
ข้อที่ห้าก็เป็นปัญญา
ขอรับ
นั้นปัญญาเนี่ย พระศาสดาก็บอกเกิดจากการ ละอกุศลทั้งหลายออกไปได้
ขอรับ
การที่เราจะไปพยาบาทใครจะไปเบียดเบียนใคร นะจะไปพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด อกุศลต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เราพยายาม ละออกไป
ขอรับ
คิดขึ้นมาแล้วอย่าไปทำตามมัน
ขอรับ
ต้องเป็นผู้มีสติ ซึ่งสติพระศาสดาเปรียบเหมือนนายทวารประตูที่คอยแยกแยะ
ขอรับ
ว่าเอ๊ะอันนี้คนร้ายไม่ให้เข้าเมืองอันนี้คนดีอนุญาตเข้าเมืองได้ ดังนั้นคนที่เป็นผู้มีสติจะรู้จักแยกแยะว่า คิดดีขึ้นมาหรือคิดไม่ดีขึ้นมาคิดไม่ดีไม่ทำตาม
ขอรับ
คิดดีทำต่อไป นะดังนั้นความคิดทั้งหมดที่ เกิดรับรู้ขึ้นมาในใจไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องทำตามไปทั้งหมด
ขอรับ
เราจะต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือครรลองแห่งจิต มีอำนาจเหนือมัน
ขอรับ
ไม่ใช่คิดอะไรมาแล้วให้มันลากเราไป
ขอรับ
ทั้งที่คิดไม่ดีก็ลากเราไปทำไม่ดี เราต้องมีอำนาจเหนือมันไง
ขอรับ
พอคิดไม่ดีเราก็ทิ้งไปทิ้งไปแล้วทิ้งให้เร็วด้วย
ขอรับ
พระเจ้าบอกพยายามละให้ไว ไวดุจกระพริบตาได้ยิ่งดี เวลาคิดไม่ดีขึ้นมาพระเจ้าให้นึกถึงว่า ไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้าเราอยู่ หรือไฟกำลังไหม้ผมบนศีรษะ นะ คนคนนั้นเนี่ยต้องรีบดับ บอกเหมือนกันเลย เมื่อเธอคิดไม่ดีขึ้นมาเธอต้องรีบดับเพราะขณะนั้นเนี่ย ความคิดนั้นเนี่ยเป็นผืนนาที่จิตของเธอเนี่ย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชไปตั้งอาศัยมันกำลังงอกเป็นต้นที่นั่น ถ้าร่างกายเธอตายตอนนี้อัตภาพเธอจะได้ เป็นอัตภาพที่ไม่ดีต่อไป
ขอรับ
อย่างนี้
อย่าปล่อยให้มันงอก
อย่าไปให้มันงอกถูกต้อง
ตัดรากตัดโคนทิ้งไปเลย
ใช่ธรรมห้าข้อเนี่ย คือธรรมะที่เป็นไปเพื่อความสำเร็จสมปรารถนา
ธรรมะเพื่อความสำเร็จสมปรารถนา
ใช่
ตอนนี้ทางที่พระคุณเจ้าพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่พูดถึงเรื่องกายคตาสติพูดถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่กับอารมณ์ซะเยอะ
อือฮึ
อารมณ์ในสิ่งนั้นในสิ่งนี้ในสิ่งโน้นเราอยู่ได้แต่อยู่ให้เป็น
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
อยู่ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ถูกต้อง
อยู่ให้รู้ว่ามันไม่ใช่ของจริง
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาสุข
อ่าฮะ
ก็ให้รู้ว่ามันเดี๋ยวมีดับ
ใช่ แค่นั้นเองอ่ะอืม
เวลาทุกข์ ก็ให้รู้ว่ามันไม่อยู่ตลอดกาล
ใช่นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้ตรงนี้ซะก่อน
ใช่ อืม
เขาก็จะรู้ว่าทุกอย่างมีเกิดดับ
ใช่
อันนี้เรียกว่าอนิจจังไหมพระคุณเจ้า
ถูกต้อง นี่แหละคือสัจจะ
สัจจะความเป็นจริงของเราเราต้องรู้สัจจะก่อน
อ่าเหตุ ถูกต้อง
ถ้าเรารู้สัจจะเราจะอยู่กับชีวิตง่าย
ง่ายขึ้น ความทุกข์เนี่ยจะเหลือแค่เศษดินปลายเล็บเลย นะ
นี่คืออนิจจังทุกอย่างมันไม่เที่ยง
ใช่ ใช่
ตอนนี้พอเสร็จผมได้ยินมาแล้วทั้งหมดไตรลักษณ์เนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องมี3อย่างในอนิจจังและทุกขังแล้วพระคุณเจ้า
อ่าฮะ ทุกขังก็คือ สิ่งใดที่เปลี่ยนเนี่ยและเปลี่ยนเรื่อยๆไม่หยุดเปลี่ยน
ขอรับ
มันจะต้องดับและหายไป
อ๋อ
ตัวดับหายไปเนี่ยทุกขัง
อ๋อหมายถึงมันทนอยู่ไม่ได้
ใช่
สภาพมันจะให้มันนิ่งอยู่อย่างนี้ตลอดมันไม่ได้
ใช่
มันจะต้องเปลี่ยน
ใช่เหมื
มันจะต้องแตกสลาย
อนก้อนน้ำแข็งมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ขอรับ อ๋ออันนี้คือเรียกว่าทุกข์
ใช่
ขอรับ
นะ
เพราะความเปลี่ยนนี้เอง
เพราะความเปลี่ยน พอเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนมากๆเปลี่ยนมากๆปุ๊บมันจะไปสู่คำว่าทุกขังหรือทุกข์คือแตกสลาย
แตกสลาย
หรือความทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้
ขอรับ
นะและสิ่งที่แตกสลายได้เกิดมาแล้วแปรเปลี่ยนและแตกสลายเนี่ยพระองค์จะเรียกมันว่าอนัตตา ดังนั้นอนัตตา มีเหตุมาจากทุกขังทุกขังมีเหตุมาจากอนิจจัง
ขอรับ
อนิจจังมีเหตุมาจากการเกิดปรากฏ พอเกิดปุ๊บจะแปรเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บจะดับดับปุ๊บสิ่งนั้นถูกเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริง
อ๋อ สามสิ่งนี้คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นลักษณะที่เราต้องเห็น
ใช่ ใช่
ถ้าเห็นความจริงในสามสิ่งนี้ เราจะมีความสุขมากขึ้น
มีความสุขมากเลย
ขอรับ
ความทุกข์แทบจะหายไปหมดเลย
ครับขอรับ
และเห็นตรงนี้พระองค์เรียกว่าเห็นอริยสัจนั่นเอง
เห็นอริยสัจ
เห็นอริยสัจเลยเห็นความจริงของสรรพสิ่งในโลก
อ๋อ
ความทุกข์ของคนที่เห็นตรงนี้จะเหมือนเศษดินปลายเล็บเทียบกับผืนดินทั้งโลก
ขอรับ
นะทุกข์จะเหลือแค่นี้นิดเดียว
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้คำว่าความสุขจริงๆตรงนี้ที่เราถวิลหากันเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าจะเอาสุขแท้ๆสุขสุดยอดจริงคือสุขที่รู้ความจริงสิพระคุณเจ้า
ถูกต้อง
ไม่ใช่สุขจากการได้มาอย่างเดียวตะพึดตะพือตามความอยาก
อ่าฮะ
อันไหนไม่อยากได้ก็อย่าให้มันเกิด ไม่ใช่สิพระคุณเจ้า
ไม่ใช่
จากการรู้ความจริง
รู้ความจริงและนั่นแหละคือการได้
ขอรับ
อมตะธรรม
เรียกว่าอมตะธรรมเลย
อมตะธรรม นะ
งั้นผมทำในใจไว้ก่อน คนอยากจะมีความสุขก็ทำในใจไว้ก่อนถึงไตรลักษณ์
ใช่ ใช่
ให้ทุกๆวันทุกสิ่งทุกอย่างทุกก้าวย่างของชีวิตเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ ใช่
เห็นความเกิดดับของทุกสิ่งว่ามันไม่เที่ยง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เวลาอะไรเกิดขึ้นกับตัวอารมณ์อะไรมีขึ้นมา มันก็
ไม่เที่ยงหรอก
จะสามารถ
เดี๋ยวก็ดับไป
ขอรับ
มันก็จะปล่อยวางได้ง่าย
ขอรับ
เราก็จะไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นอะไรมากอย่างนี้
หมายความว่าถ้าท่านมีศรัทธาอันถูกต้อง
ใช่
ท่านเดินมาในแนวทางนี้แนวทางที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้น5ข้อเมื่อสักครู่นี้แล้วก็การเห็นไตรลักษณ์เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอกาสคือไม่ควรตายก่อนที่จะได้โสดาบัน
ใช่
ขอรับ
คนคนนี้ได้โสดาบันก่อนตายแน่นอน
อ๋อ
เหมือนเจ้าสรกานิสากยะ
ขอรับ
นะ ที่พระศาสดาพยากรณ์ว่าเนี่ย คนเนี้ยเป็น โสดาบัน เพื่อนเจ้าสรกานี้บอกว่าโอ้ <coughs> ถ้าผู้เจ้าพยากรณ์อย่างนี้เป็นโสดาบันกันทั้งหมดทั่วโลกแล้วมาละมั้ง
ขอรับ ขอรับ
ผู้เจ้าแก้ยังไงบอกว่าการที่เจ้าสรการนี้เนี่ยมี ความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหวเนี่ยไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างอื่น
อ๋อ
และ ผู้เจ้าตอบขยักที่สองก็คือเจ้าสรการนี้สมาทานสิกขา ก่อนสิ้นชีวิต
คือศีลห้า
ศีลห้าครบองค์โสดาบันพอดีเลยคือ
อืม
มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า พระองค์จึงพยากรณ์เจ้าสรการนี้สักยะว่าเป็น โสดาบัน ทั้งที่ เพื่อนเจ้าสรการนี้บอกว่าสรการนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์
อืม
นะ สิกขาบกพร่อง ทานเหล้า
ขอรับ
จะเป็นโสดาบันได้ยังไง
ขอรับ
แต่พระเจ้าบอกคนคนนี้ถึงแม้จะ ยังทานเหล้าอยู่แต่เขามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอรับ ขอรับ
และสุดท้ายเขาสมาทานสิกขาก่อนสิ้นชีวิต
อืม
รอดพอดี ตรงนี้ก็คือว่าการมั่นคงในพระรัตนตรัยเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของเริ่มสัทธานุสารีแล้วไง
ขอรับ
และมันก็จะเหมือนกับที่พระเจ้าบอกว่า ไม่ควรตายก่อนได้โสดาบันแน่นอน
ขอรับ
ก็ได้จริงๆก่อนตาย
ก็เดินเข้าไปเส้นทางแห่งความสุขถาวร ที่เรียกว่าอมตะ
ใช่
เพราะเมื่อเข้าไปสู่เส้นทางของโสดาบันจะออกมาจากเส้นนี้อีกไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นไปได้
ใช่ ไม่ได้ละ
ขอรับ
โสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้
ขอรับ
เปรียบเทียบกับมหาภูตธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมเนี่ย ยังมีความแปรปรวนไปได้แต่ความเป็นโสดาบันไม่มีความแปรปรวน
ขอรับ
โสดาบันจะกลับไปกลับมาไม่ได้ถ้ากลับไปกลับมาได้ไม่ใช่โสดาบัน
ขอรับ
ดังนั้นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อม
ขอรับ
ก็เลยอยากให้พวกเราทั้งหลายฉลองปีใหม่ด้วยการเป็นโสดาบัน ดีไหม
มีธรรมอันไม่เสื่อม
มีธรรมอันไม่เสื่อม
ขอรับ
ได้ของแท้
ขอรับ
ได้ของประเสริฐ สิ่งเหล่านี้ที่วัดความเป็นอริยะกับปุถุชน
ขอรับ
ปุถุชนคือจะไม่รู้ธรรมตรงนี้ อริยะจะรู้ธรรมตรงนี้
ขอรับ
วัดกันตรงนี้อริยบุคคลวัดกันตรงนี้
ขอรับ
นะ
เพราะฉะนั้นพอเข้าไปสู่เส้นนี้แล้วโอกาสที่จะมีต่อไปได้จากโสดาบันก็ไม่มีอื่นสุดท้ายก็คืออมตะธรรมคือพระอรหันต์นั่นเอง
อมตะธรรม ถูกต้อง
ยังไงก็ต้องไปถึง
ยังไงก็ต้องไปถึงขี้เกียจก็ขี้เกียจแบบโสดาบัน
ขอรับ ขอรับ
ขี้เกียจก็ยังทำไปเรื่อยๆนี่
ขอรับ ขอรับ นั่นคือสุขที่ถาวร
ใช่ สุขถาวรเลย
ขอรับ
เพราะพระเจ้าเนี่ยหาสุขในโลกทั้งหมดแล้ว
ไม่เจอ
ไม่เจอมันไม่เที่ยงมันดับไปได้
ขอรับ อ๋อ
คือใครก็อยากได้สุขนะแต่สุขมันดับได้
ขอรับ
ใครก็อยากได้สุขถาวรสุขนานๆแต่สุขนานๆสุขถาวรในโลกมันไม่มี
ขอรับ
ผู้เจ้ามีคนเคยถามผู้เจ้าบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารกับผู้เจ้าเนี่ย ใครมีความสุขกว่ากัน
อ๋อพระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ครองทั้งหมดเลย
ใช่
ขอรับพระเจ้าเป็นแค่นักบวช
ใช่
ขอรับ
ใครจะมีความสุขกว่ากันผู้เจ้าเสพเสนาสนะป่าพระเจ้าพิมพิสารอยู่ในปราสาทราชวัง
ขอรับ ขอรับ
ผู้เจ้าจะตอบยังไง
ขอรับ
ผู้เจ้าบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารสามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องกันตลอด1วัน1คืนได้ไหม
อืม คือสุขอย่างเดียวตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม่
ใช ใช่
ขอรับ
2 วัน 2 คืนได้ไหม ถึง7 วัน 7 คืนได้ไหม
อุ้ยไม่ได้
แต่ผู้เจ้าทำได้
ยังไง
คือเข้าสมาธิ
อยู่ในสมาธิ
อยู่ในสมาธิ
ขอรับ
สามารถอยู่ได้เป็นวัน
ขอรับ
และสุขต่อเนื่องตลอดเลยนะใครเคยนั่งสมาธิก็คงจะทราบนะว่าสุขอันเกิดจากสมาธิมันเบาสบายจริงๆนะ
ขอรับ ขอรับ
นั้นนี่คือการเปรียบเทียบความต่างกัน แต่สุขทางโลกเนี่ยคือจากการกิน
ขอรับ
นะการเสพรูปเสียงกลิ่นรสมันแป๊บเดียว มันสุขแป๊บเดียว
ขอรับ
องค์จึงบอกเนี่ยเป็นสุขที่ควรกลัวนะ
ขอรับ
ไม่ควรทำมากเจริญมาก คือทำก็ได้แต่อย่ามากอย่าเจริญมาก
ขอรับเพราะงั้นสุขที่แท้จริงก็ไม่เกี่ยวกับจนกับรวย
นะ ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับการแสวงหาได้มามากได้น้อยการผิดหวังสมหวังไม่เกี่ยว
อ่าฮะ ใช่
เกี่ยวกับการรู้ความจริงต่างหาก
การรู้ความจริง
และเดินตามเส้นนั้น
ใช่ คนรวยเนี่ยไม่รู้ความจริงตรงนี้ก็เป็นทุกข์
ขอรับ
นะ เพราะความอยากมันจะแซงหน้าความรวยของเขา
ขอรับ
เขารวยเท่านี้แต่เขาจะอยากมากกว่าที่เขารวย เขาจะจนทันทีเลย
ขอรับ ขอรับ โอ้อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นรวยตกนรกนะ
รวยก็ตกนรกได้
จนก็ตกนรกนะ
จนก็ตกนรกได้ใช่
ถ้าเดินไม่เป็น
ถ้าเดินไม่เป็นถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขจริงๆอย่างนี้มีความสุขกว่า
อย่างนี้มีความสุขและสุขแบบข้ามภพข้ามชาติ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าสุขชาตินี้แล้วชาติหน้าไปอบาย
อ่า
ไม่คุ้มไง
ขอรับ แต่นี้บางคนก็บอกว่าเอ๊ะที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยว่ามันจะมาเดินกับชีวิตประจำวันได้ยังไงมันจะมาใช้กับชีวิตการทำงานการเป็นลูกจ้างการเป็นเจ้านายการเป็นพ่อค้าวานิชต่างๆได้หรือ
ใช้ได้หมดเลย
ขอรับ
ยิ่ง ทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วในการใช้ชีวิตทางโลกทุกคน อยากคบคนดีจริงไหม
ขอรับ
ไม่มีใครอยากคบคนขี้ขโมย ชอบโกหกใช่ไหม
ขอรับ
ชอบฆ่าสัตว์ชอบประพฤติผิดในกามไม่มีใครอยากคบนะจริงๆนะ
ขอรับ
ดังนั้น ธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่ไม่น่ารักไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาของคนในโลกอยู่แล้ว การฆ่าการขโมยไม่มีใครชอบ
ขอรับ
ในเมื่อไม่มีใครชอบทำไมเรานำสิ่งที่ไม่มีใครชอบไปมอบให้แก่เขา
อ๋อ
นี่พระเจ้าถาม
ขอรับ
นะ ดังนั้นอย่าไปมอบธรรมที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจในโลกให้กับคนอื่น
ขอรับ
ตัวเรายังไม่ปรารถนาอะไรคนอื่นจะปรารถนาเหรอ
ขอรับ
เรายังไม่ปรารถนาการถูกฆ่าถูกขโมยของใช่ไหมเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน
ขอรับ
ถ้ากับว่าเรามีเมตตาต่อ สัตว์โลกต่อผู้คน
ขอรับ
มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
ขอรับ นั่นก็ก่อนที่จะปิดรายการตรงนี้ท้ายรายการนี้ผมก็ขอให้คุณเจ้าย้ำอีกครั้งว่าทำ5ข้ออันประเสริฐเมื่อสักครู่นี้คืออยากจะมีความสุขตลอดกาลสุขนิรันดร์
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ
และความสำเร็จแต่มันต้องค่อยๆเดินไปนะพระคุณเจ้า5 ข้อนั้นได้แก่
ใช่ ศรัทธา
ขอรับ
ในพระศาสดา
ขอรับ
ศีลคือมีศีลห้า สุตตะก็คือคำสอนที่ออกจากปากพระศาสดา จาคะการเสียสละแบ่งปันโดยวางจิตละความตระหนี่ แล้วก็ปัญญาพยายามละอกุศลต่างๆที่เข้ามาในจิตออกเสียปัญญาจะเกิดขึ้นทันที
ขอรับ
นะ และทั้งหมดเกิดขึ้นง่ายๆด้วยการตั้งจิตอยู่กับกายกายคตาสติ หรือรู้ลมหายใจเข้าออก
ขอรับ
ทุกอย่างได้มาครบหมดเลย
ขอรับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมถ้าดูตรงนี้แล้วนะครับและท่านยอมรับความจริงตรงนี้ว่าจริงๆเราต้องการมากๆเลยคือความสุขและก็ความสำเร็จ และผมก็คิดว่าท่านก็คิดเหมือนกันทุกๆคนนะเหมือนผมเหมือนใครๆด้วยกันจริงว่าความสุขและความสำเร็จของเราคือชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองแต่เราก็พบความจริงเสมอว่าชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองหรือสิ่งที่เราปรารถนาที่มันยังไม่เกิด ที่มันยังไม่เกิด แม้นมันเกิดแล้วมันก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันเสื่อมแน่นอนแต่นี่คือทางที่ไม่เสื่อมนี่คือทางแห่งความสุขถาวรอยู่ที่ตัวท่านเองแหละครับว่าท่านจะเสพครบสิ่งนี้หรือเปล่าท่านจะเข้าใจตรงนี้หรือเปล่าและท่านจะมีความสุขกับชีวิตของท่าน ตลอดไปหรือเปล่านับตั้งแต่วันนี้ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงนะก็ผมคิดเลยจริงๆว่าเราจะคุยกันกี่ครั้งพูดกันกี่ทีธรรมะของพระพุทธองค์เป็นจริงอยู่เสมอ
นะฮะ อือฮึ
และธรรมะของพระพุทธองค์คือทางให้รอดอย่างแท้จริง
อ่าฮะ
อยู่ตลอดเวลา อันนี้มีความสุขมากๆเลยขอรับถือเป็นพรปีใหม่อันประเสริฐสุดๆขอรับ
อือฮึ นะฮะ อืม
หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับหรือการสนทนาธรรมของพระคุณเจ้าในวันนี้จะยังประโยชน์แก่ท่าน ยังประโยชน์สุขถาวรแก่ท่านหวังว่าท่านจะได้อมตะไปเป็นอมตะธรรมแล้วเวลาที่มีสุขท่านมีเองเลยครับและเมื่อท่านมีสุขแบบนี้คนข้างๆท่านจะมีสุขด้วยเหมือนกัน เราพักตรงนี้สักครู่ครับพบสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ